ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงวันนี้ไทยพบมองโกเลียศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม เอ แข่งเวลา หกโมงเย็น ดูวอลเลย์บอลสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก วันนี้วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางมาถึงวันที่ สาม ของการแข่งขันวอลเลย์บอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชีย วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม จังหวัดนครราชสีมา ณ ชาติชายฮอลล์เกมนี้เป็นการเจอกันระหว่าง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยการันตีเข้ารอบสองแน่นอนแล้วพบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย ย้อนกลับไปเช็คผลงานของทั้งสองทีมในเกมแรก เริ่มจากสาวไทยเป็นฝ่ายที่เอาชนะออสเตรเลียไปได้ สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงสิบหก และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ส่วนทางด้านมองโกเลียแพ้ออสเตรเลีย ศูนย์ถึงสาม เซต สิบหกถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก และ สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พูดถึงอันดับโลกของทั้งทีมต้องบอกว่าห่างกันค่อนข้างมาก ทีมชาติไทยที่อยู่ในอันดับที่ สิบหก ของตารางมีคะแนนสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดห้าหนึ่ง คะแนน ส่วนทางด้านทีมชาติออสเตรเลียอยู่ในอันดับที่ หกสิบแปด ของโลก พร้อมคะแนนสะสมที่ สามสิบเก้าจุดสองเก้า คะแนน ขณะที่สถิติ Head to Head ทั้งสองทีมเคยเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียว โดยเป็นสาวไทยที่จะชนะไปขาดลอย สามถึงศูนย์ เซต ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลไทยมองโกเลียวันนี้ ร่วมเชียร์วอลเลย์บอลสดนัดส่งท้ายรอบแรก ดูถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ระหว่าง ไทยพบมองโกเลียแบบถูกลิขสิทธิ์ผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก รวมถึง YouTube พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป